เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องเมียคนนี้สามีไม่ปรารถนา แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta เสียงกอกกอกแกกแกกที่ดังอยู่ใกล้ๆนั้น ทำให้คนที่หิว อยากจะหาอะไรกินต้องชะงักเท้าโดยฉับพลัน มันเป็นเสียงกระซิบกระซาบ เป็นเสียงหายใจแรงๆ เสียงที่เธอคุ้นเคย เพราะมันเพิ่งจะเกิดกับเธอเมื่อช่วงหัวค่ำตอนที่สามีของเธอกำลังมีอารมณ์ แต่ตอนนี้เสียงนั้นมันดังอยู่ในห้องนี้ ซึ่งเป็นห้องทำงานของสามีเธอเอง อะไรบางอย่างที่กำลังทำร้ายจิตใจของเธอ เพราะเสียงนั่นฝ่ายชายคือปกรณ์สามีของเธอไม่ผิดแน่ แต่อีกคนคือคนที่เธอขออย่างสุดจิตสุดใจว่าขอให้ไม่ใช่ ไม่นะ อย่า อย่าให้เป็นแบบนี้เลย แต่แล้วมันก็ใช่จริงๆด้วย เมื่อพยายามทำใจกล้าโผล่หน้าเข้าไปจึงเห็นร่างอันเลือนลาง ของสามีกับดอกฟ้า เพื่อนสนิทของเธอเองที่เธอชวนมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดในวันนี้ ทั้งสองทำในสิ่งที่เธอรู้อยู่ก่อนแล้ว คือการแลกลิ้นกันอย่างเมามัน มือทั้งสองของทั้งคู่ลูบไล้และโอบกอดกันและกัน ราวกับว่าพวกเขาเจนเชิญกับเรื่องพวกนี้กันอย่างถูกปากถูกคอ นั่นทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย เดซี่ ดอกหญ้าข้างทางอย่างเธอคงแซบไม่ถึงใจดอกฟ้าอย่างนั้นใช่หรือไม่ บทรักที่สามีมีให้เธอมันถึงได้เรียบเรื่อยเหมือนคนหมดแรง หัวใจของเธอเจ็บจนกลั่นออกมาเป็นน้ำตาที่คลออยู่ในดวงตาของเธอ เจ็บแล้วยังไง ใครจะช่วยเยียวยารักษาหัวใจของเธอ ดีนะที่หยิบโทรศัพท์ลงมาด้วย เดซี่จัดการยกโทรศัพท์มือถือเพื่อขึ้นมา บันทึกภาพของสามีใจชั่ว กับเพื่อนรักดักแทงข้างหลังอย่างถนัดถนี ก่อนที่เธอจะปิดมันลงหลังจากสามีของเธอได้ยกร่างของเพื่อนขึ้นบนโต๊ะ และจัดการตะบันตะบี้ แบบไม่บันยะบันยังใส่กันจนส้มตำยังแซ่บไม่เท่า แล้วแบบนี้เธอจะเอาอะไรไปสู้ แค่บทพิศวาสเรียบๆบนเตียงนุ่มๆ ช้าๆ เนิบๆ หาที่ติไม่ได้ จนมันดูน่าจำเจ มันจะไปสู้อะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจเท่ากับแอบแซบกันลับหลังได้ไงเล่า ก็ดี ดีแล้วจบแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน จะได้หาทางเอาคืนซะบ้าง เดซี่สาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น หน้าตาคิคุอโนเนะคงไม่เท่าสาวไทยจีน หน้าคมผิวขาวอย่างกับดอกฟ้า หล่อนแสร้งทำตัวเป็นเพื่อนที่แสนดีแต่ที่ไหนได้ คงหาทางเข้าใกล้เพราะแอบรักผัวของเพื่อน ส่วนที่เป็นประโยชน์นั่นก็คือเรื่องของเงิน ที่หยิบยืมเธอใช้ยามชักหน้าไม่ถึงหลัง รวมๆแล้วก็หลายแสน โชคยังดีที่มีหลักฐานเป็นการแชท ก็ดีเหมือนกัน จัดการมันทั้งคู่ให้สิ้นซาก ให้เหมาะกับสิ่งที่มันทำทั้งสองกระทำต่อเธอ เดซี่ยิ้มร้ายทั้งน้ำตา เช้าวันต่อมา ยังคงยิ้มแย้มเป็นปกติ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สามีตัวร้ายตื่นพร้อมเธอบนเตียง บอกอรุณสวัสดิ์ ส่วนเพื่อนตัวดีกอดเธอยามเช้าบอก Good Morning แซบกันนัวผัวเพื่อนมันอร่อยเหลือเกิน เดี๋ยวจะได้แซบจนแสบร้อนลิ้นแน่ เดซี่เดินเข้าไปหาทนายความใช้เงินเก็บที่มีจ้างทนาย ที่เธอรู้ว่าเขาเก่ง และหัวไวเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมก่อนจะหาเรื่องโกหก เธอโกหกปกรณ์เรื่องไปเที่ยวกับน้องชายต่างแม่ที่ภาคใต้เพื่อตัวเองบ้าง เธอนั่งดื่มอยู่ที่บาร์เงียบๆคนเดียว หลังจากที่ทนายจัดการส่งเรื่องฟ้องร้องชู้ และเรื่อง ขอฟ้องหย่าสามีที่แสนชั่ว ยังไม่รวมเรื่องหนี้สินหรือเรื่องทรัพย์สมบัติที่หากินร่วมกัน จนมีบ้านมีธุรกิจร่วมกันอยู่หลายรายการ ไอ้ผัวสารเลวของเธอมันรู้ดี ว่าเธอเป็นคนเก่ง และเป็นคนที่ทำให้บริษัทขายรถมือสองดำเนินไปได้ด้วยดี และถ้าเลิกกันกับมัน เธอก็จะเอาเงินในส่วนที่ควรจะเป็นของเธอมา ส่วนเรื่องธุรกิจ เธอไม่เอาแล้ว จะยกให้มัน มีแก้วไวน์เลื่อนมาตรงหน้าเธอ ดวงตาคู่งามเงยมองบาร์เทนเดอร์หนุ่มหล่อที่ยิ้มให้อย่างสุภาพ และผายมือไปยังหนุ่มหล่อลูกครึ่งที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบาร์ ของคุณผู้ชายท่านนั้นครับ เธอยิ้มรับมองเขาอย่างขอบคุณ ไม่ตั้งใจจะทำท่าเชิญชวนแต่คงเพราะฤทธิ์ไวน์หรืออะไรสักอย่าง อย่างลองดี ชายรูปหล่อถึงได้เดินเข้ามาใกล้ เขาหล่อยิ้มอย่างหนุ่มเพลย์บอย เธอเผลอแตะที่นิ้วนางข้างซ้ายคิดเอาเองว่ายังสวมแหวนแต่งงานอยู่ แต่อันที่จริงเธอถอดทิ้งตั้งแต่วันที่เธอคิดจะเดินออกมาจากบ้าน บ้านของเธอกับสามีในวันนั้น ผมนั่งด้วยได้ไหม เธอไม่ได้ตอบแต่เขาวิสาสะนั่งลงเอง ผมนั่งอยู่ตรงนู้น และเห็นว่าคุณนั่งตรงนี้ คุณสวยแต่ดูกังวล เธอเลิกคิ้ว เธอดูออกง่ายขนาดนั้นเลยเชียวหรอ หญิงสาวยิ้มหวานให้กับเขา หัวเราะนิดๆที่ตัวเองดูออกง่าย จนเขามองออกขนาดนี้ คุณชื่ออะไรเหรอคะ เขามองเธอด้วยสายตาเจ้าชู้ เรียกผมว่าที่รักก็ได้ เธอยิ้มร้ายเช่นเดียวกับเขา จริงสินะ เธอไม่จำเป็นต้องรู้อะไรของผู้ชายที่เจอกันเพียงฉับฉวยก็ได้นี่นา ที่รัก เขาขยับเข้ามาใกล้ คุณล่ะครับ อยากเป็นที่รักของผมไหม เธอมองมือของเขา มันดูสุขภาพดี เห็นเส้นเลือดปูดโปนอย่างคนที่ออกกำลังอยู่อย่างสม่ำเสมอ ความร้อนรุ่มเกิดขึ้นบวกกับความลองดีที่อยากรู้อยากเห็น ฉันอยากเป็นแองเจิลของคุณมากกว่าค่ะ ที่รักยิ้มออกมา เห็นฟันเรียงขาวสีสวย ดวงตาของทั้งคู่สื่อสารออกมาเป็นความหมายเดียว หัวใจของเดซี่เต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาเต้นนอกอก เธออยากรู้อยากเห็น นอกจากความเจ็บปวดจากการอยากประชดสามีที่แต่งงานกันเพียงแค่ครึ่งปี กับอีก1 ปีที่เสียเวลาคบหาดูใจกันกับเขา เมื่อที่รักจับมือเธอความร้อนระอุแปลกๆก็แล่นวาบเข้าสู่ร่างกายของเธอด้วย ชักอยากจะรู้แล้วว่าบทรักของชายอื่นมันจะเป็นอย่างไร ภาพรักร้อนแรงของสามีกับเพื่อนวาบเข้ามาในสมอง บวกกับการลองดีและฤทธิ์ของไวน์มันทำให้เธอยอมง่ายๆที่จะปล่อยให้คนที่รัก คนที่ชื่อว่าที่รักที่ได้เจอกัน ได้พูดคุยกันด้วยการกระซิบกระซาบ จูงมือเธอไปเปิดห้องพัก แค่ประตูปิดลงหัวใจของเธอก็แทบระเบิด เพราะอยู่ๆเขาก็รวบร่างของเธอเข้าประชิด และจูบอย่างดูดดื่ม ไม่มีการเล้าโลม เพราะความร้อนแรงปะทุอยู่ในลมหายใจ เขาอุ้มพาเธอไปที่โซฟา นั่งลงโดยมีเธอนั่งอยู่บนตัวเขา ความร้อนจากเนื้อตัวของบุรุษเพศ กับอะไรบางอย่างมันย้ำเตือนว่าเขากำลังต้องการเธอเป็นอย่างมาก และตอนนี้เธอรู้สึกเช่นเดียวกันกับเขา มันช่างร้อนแรงราวกับไฟที่กำลังเผาไหม้เธอช้าๆ และมันก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆ แบบที่สามีแสนชั่วคนนั้นไม่เคยประเคนให้เธอ เธอเพิ่งร้องร่ำคร่ำครวญราวกับจะขาดใจกับชายแปลกหน้า และกำลังจะทะยานไปหาประตูสวรรค์ที่เธอแทบไม่เคยได้พบเจอ คอของเธอแหบแห้ง เพราะเสียงร้องครวญคราง ตาของเธอลาย ได้แต่กอดรัดจิกถึงชายรูปหล่อที่ดึงเอาความเซ็กซี่ที่แสนร้ายกาจของเธอออกมา จำได้อย่างติดใจว่าเธอหมดแรงหอบเหนื่อยอยู่บนร่างกายกำยำ ราวกับเทพบุตรของเขา คุณพระแบบนี้นี่เองที่ทำให้ผัวเมียคู่อื่นเลือกที่จะนอกใจคู่รักของตนเอง เธอเองก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้าย เธอก็ต้องยอมรับว่าคนเราบางครั้งมันก็มีวันเบื่อ แต่คืนนี้บอกได้เลยว่า นางฟ้าอย่างเธอเหนื่อยแต่ไม่ยอมแพ้ เมื่อชายนิรนามที่ตั้งชื่อตั้งตนมาเป็นที่รักของเธอ ยังคงต้องการความรักอย่างลึกซึ้งจากเธออีกหน แน่นอนว่าเธอไม่คิดจะปฏิเสธ เกมรักมันยังไม่จบลง เธอและเขาหลับอย่างหมดแรงเกือบรุ่งสาง ตื่นเกือบเที่ยง เธอเพิ่งรู้ตอนนี้ว่าเขาไม่ใช่ลูกครึ่งไทยแต่เป็นเยอรมันและญี่ปุ่น เชื้อสายเดียวกันกับเธอครึ่งหนึ่ง จึงสามารถพูดภาษาเดียวกันได้บ้าง เขาชอบกาแฟดำเหมือนกับเธอ อุตส่าห์เล่าให้ฟังว่าเขามาทำธุรกิจกับเพื่อนที่ประเทศไทย ไปประชุมบ่ายนี้แล้วจะว่างไปอีก2 วัน ที่รักของเธอขอให้เธออยู่เที่ยวกับเขา ตลอดเวลาที่เขายังอยู่ที่นี่ มีหรือที่เธอจะปฏิเสธ ก็ในเมื่อตอนนี้เธอยังว่าง และยังมีความสุขอยู่กับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เธอได้รู้จักเขาแค่เพียงคืนเดียว เขาจับจูงมือเธอไปประชุมด้วยกัน นั่งรออย่างเบื่อหน่าย3 ชั่วโมง พร้อมกับข้อมูลที่ทนายโทรมาแจ้งให้เธอทราบ ถึงพ่อปลาไหลที่เรียกตัวเองว่าผัว กำลังดิ้นเร่าๆอย่างกับถูกขี้เถ้าราด หลังจากที่รู้ว่าเธอได้รู้ความเป็นจริงจนนำมาสู่การฟ้องร้อง คิดจะหาข้ออ้างมาปฏิเสธแต่หลักฐานที่มีมัดตัวเขาจนดิ้นไม่หลุด ขอเบอร์โทรเธอจากทนายแต่เธอไม่อนุญาต เขาคงใช้ไม้เดิมๆคือการขอร้องอ้อนวอนให้เธอยอมอภัยให้ แต่ครั้งนี้มันเกินจะอดทนเสียแล้ว อีสามีตัวดีส่วนเพื่อนรักหักสวาทขาดดิ้นของเธอ เต้นแรงเต้นกาเป็นบ้าเป็นบอ เพราะโดนฟ้องในฐานะชู้ ยังไม่พอยังโดนฟ้องเรียกเอาเงินคืนเกือบ300,000 ร้ายมาก็ร้ายกลับไม่โกง หักแล้วไม่ยอมงอพอกันทีเพื่อนแสนร้าย หน้าของเธอคงดูอาฆาตมาตร้ายจนที่รักของเธอชะงักเท้าตอนที่เข้ามาเห็น เกิดอะไรขึ้น เธอรีบปรับสีหน้าให้ดูปกติเหมือนเดิม และแจ้งเขาแบบติดตลก ฉันเพิ่งจัดการมารหัวใจให้ลงหลุมไปแล้วถึง2 คน เขาทำสีหน้างงงวย ใครครับ บอกผมได้ไหม คนอย่างเธอน่ะเป็นคนตรงๆไม่ปิดบัง สามีกับเพื่อนรักฉันเองค่ะ เขาทำท่าไม่เข้าใจ เธอบอกง่ายๆ ฉันฟ้องร้องพวกเขานะคะ ที่รักของเธอปะติดปะต่อเรื่องได้เองทั้งหมดโดยไม่ต้องถาม เขาดึงเธอมากอดใช้ความอบอุ่นของร่างกายอันใหญ่โตที่โอบเธอจนมิดมาปลอบโยนเธอ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมนางฟ้าของผม เธอกอดเขาซึมซับเอาความห่วงใย กลิ่นหอมความอุ่นเข้ามาอย่างตะกะตะกลาม ฉันไม่เป็นไร เธอกอดเขาแรงๆแล้วทำเสียงอ้อน ฉันหิวแล้วล่ะค่ะที่รัก เราสั่งอะไรมากินกันไหม เขายิ้มอ่อนโยนและทำตาม หลังมื้ออาหารคาวก็ต่อด้วยอาหารหวาน รสเผ็ดเร่าร้อนบนเตียงก่อนจะไปจบลงในสระเล็กๆที่อยู่บริเวณระเบียงห้อง ไม่จำเป็นต้องสวมบิกินี่เพราะไม่มีอะไรต้องปิดบัง ทั้งคู่กำลังจมจ่อมอยู่กับความรักที่ฉาบฉวย ชายหนุ่มคนนี้ไม่เคยพูดเรื่องส่วนตัวของเขาจนเธอนึกเสียดาย หากว่ามันจะจบลงแบบสั้นๆ เธอกำลังมีความสุข ครั้งเดียวที่เธอถามถึงเรื่องครอบครัวหรือเรื่องภรรยาของเขา เขาก็แค่พูดง่ายๆว่าไม่มี แต่ยังขอเบอร์โทรเธอเพื่อที่จะติดต่อกลับมาภายหลัง จากที่เขาไปที่เยอรมันแล้ว และเธอยินดีอย่างไม่ต้องบอก ทั้งสองลาจากกันง่ายๆ หน้าห้องพักปล่อยให้เดซี่จมอยู่กับตัวเอง หลังจากที่เขาจากไป แม้ว่าจะมีข้อความวิดีโอคอลที่ส่งมาทักทาย สุดท้ายก็ยิ้มได้ในตอนนั้น แต่พอเมื่ออยู่กับตัวเองตามลำพัง บอกกับตัวเองว่าต้องทำงาน บอกตัวเองว่าต้องยุ่งกับคดีความ บอกกับตัวเองว่ายังอยู่ไหว แต่สุดท้ายก็เหงา เพราะเธอไม่เหลืออะไรเลย ทั้งเพื่อนทั้งสามี คนเคยอยู่กับเธอตลอดเวลา บัดนี้ข้างกายของเธอกลับไม่เหลือใคร และที่เลวร้ายไปกว่านั้น เธอคิดถึงเขา คิดถึงผู้ชายที่เจอกันแค่เพื่อคลายความเหงา อยากอยู่กับเขา อยากไปจากโลกที่พังทลายลงเหลือแค่ความเจ็บปวด พอรู้สึกตัวอีกครั้งน้ำตากระท่วมแก้ม ความเจ็บปวดปะทุอยู่ในอก ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ารับโทรศัพท์ และคนที่โทรมาคือเขา นางฟ้าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า นั่นคุณร้องไห้ทำไม เขาถามอย่างร้อนรน เดซี่เพิ่งรู้สึกตัว เธอปาดน้ำตาออกจากแก้ม พยายามฝืนยิ้มแต่มันทำไม่ได้ ความรู้สึกปวดร้าวเกินไป ฉันคงจะ เธออธิบายมันไม่ถูก ที่รักเข้าใจและเขาให้กำลังใจ อยากเปิดหูเปิดตาไหม เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ที่รักจัดการจองตั๋วเครื่องบินให้เธอ เพื่อไปหาเขาที่เยอรมัน เหตุผลเพราะเธอจะต้องไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ เหตุผลอีกข้อนั้นก็คือเขาคิดถึงเธอด้วยเช่นกัน ใช้เวลาอย่างมีความสุขในการรอคอยการได้พบกันกับเขา 3 วันก็ได้พบกันอย่างใจหวัง ชื่อจริงๆของเขาคือรอยส์ แต่เธอยังเรียกเขาว่าที่รัก เขาเองก็รู้แล้วว่าเธอคือเดซี่ แต่ชอบเรียกเธอว่าแองเจิลมากกว่า ตลอดเวลาที่ทนายความทำงานให้ เดซี่โลดแล่นอย่างมีความสุขที่เยอรมัน เขาพาเธอไปพบเพื่อน แนะนำว่าเธอคือคนรักโดยไม่ปิดบัง เขาโสดอย่างที่เขาโปรโมทเอาไว้จริงๆ ทุกคืนวันมีแต่ความสุข ความร้อนแรงจากเซ็กและความรัก ทั้งคู่รักกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำว่ารักออกมา 1 เดือนเต็มๆที่เธออยู่ที่เยอรมันและบินกลับมาจัดการธุระปะปังที่กรุงเทพ หลีกเลี่ยงสถานที่เดิมๆที่คิดว่าจะพบกับเพื่อนนรกและสามีใจบาป ชีวิตของเธอมีความหวังมากขึ้น เธอเริ่มขายกิจการที่เหลือเพื่อไปเริ่มใหม่ที่เยอรมัน เธอเลือกร้านนวดเพราะไปเจอกับคนไทยที่นั่น มีความรู้เรื่องนวดแผนไทยแค่ไม่มีเงินลงทุน ส่วนเธอนั้นมีเงินมีหัวทางธุรกิจ แต่ไม่มีความรู้เรื่องนวด รอยชอบนวด เขาเริ่มจัดหาที่ทางการทำมาหากินให้กับเธอ ด้วยความเต็มใจ ชีวิตกำลังจะก้าวต่อ ทว่า ความสุขมันไม่ได้ถูกปูด้วยดอกกุหลาบเสมอไป อย่าลืมว่าก้านของมันยังคงมีหนามซ่อนอยู่ หนามแหลมนั้นที่เป็นอุปสรรค ดอกฟ้าเพื่อนที่แสนงดงามทางใบหน้า แต่ในใจมีแต่นรก มาพบเจอเธอเข้า หล่อนจงใจเดินเข้ามาทำร้ายร่างกายตอนที่เธอไม่ทันได้ตั้งรับ สุดท้ายกลายเป็นเรื่องทำร้ายร่างกายกัน เธอสู้กลับไม่คิดโกง เธอจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธอฝ่ายเดียว พลเมืองดีแยกทั้งสองออกมาได้อย่างสำเร็จ แม้จะทุลักทุเล สรุปสุดท้ายเธอยอมต่อหน้าตำรวจ จ่ายค่าปรับเล็กน้อยเพื่อเอาภาพไปฟ้องกลับอย่างไม่ยอมแพ้ มีบาดแผลเขียวช้ำดำม่วง ผมหลุดเป็นกระจุก รอยเล็บอีกหลายรอยทนายได้งานเพิ่ม หนังเพื่อนทรยศ ได้เข้าหาเพิ่มแบบฉ่ำปอด ทางครอบครัวของเธอจึงลงความเห็นว่าให้เธอไปมีชีวิตใหม่ที่เยอรมัน ให้พ้นจากมารผจญ หลังจากที่เธอติดปีกไปทำธุรกิจรักที่เยอรมัน รอยส์ก็สานฝันความรักของเธอด้วยการขอเธอแต่งงาน แล้วมีหรือที่เธอจะปฏิเสธ เรื่องปรับตัวให้เข้ากับชาติและภูมิอากาศนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ขอเพียงให้รอยรักและไม่ทำร้ายจิตใจเธออย่างที่เคยผ่านพบมาก็พอ ยังไม่ทันได้จัดงานแต่งงาน เธอก็มีอาการแพ้ท้องขึ้นมาอย่างหนัก ที่สำคัญเมื่อได้ตรวจอย่างละเอียดคุณหมอก็ได้แจ้งข่าวดีว่า เธอและลูกๆแข็งแรงปลอดภัยดี ใช่แล้วสิ่งที่คุณได้ยิน มันได้ยินชัดเจนเหมือนกับเดซี่ได้ยิน ลูกๆที่คุณหมอบอก เพราะเธอได้ลูกแฝด ลูกฝาแฝดมานอนขดอยู่ในท้องของเธอแล้วเรียบร้อย รอยส์ดีใจเป็นอย่างมาก เขาบอกกับเธอว่ามันคือกรรมพันธุ์เพราะแม่ของเขาเป็นคนญี่ปุ่น มีน้องชายฝาแฝด เธอดีใจมาก ยิ่งท้องโตรอยก็ยิ่งรัก และเอาใจใส่เธอเป็นอย่างมาก นานวันเข้าท้องยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ คุณหมอแจ้งกับเธอและรอยว่าเธออาจจะได้แฝดชายและหญิง รอยยิ่งยิ้มแก้มปิ ส่วนเดซี่ยิ้มแบบเหนื่อยๆ เพราะเธอเหนื่อยมากเหลือเกิน ที่สำคัญจะต้องจัดงานแต่งงาน ดื่มก็ไม่ได้ แต่ยอมรับว่าในทุกๆวันของเธอมีความสุขเหลือเกิน ตอนที่เหตุการณ์ที่ประเทศไทยเป็นอย่างไรเธอก็ไม่สน เธอรู้แค่เพียงว่าเหตุการณ์ที่นี่ตอนนี้มีความสุขมากมายจนลืมความทรมาน เด็กน้อยตัวแดงๆที่เธอกอดแนบอก ยามเมื่อออกมามองดูโลกช่างตราตรึง เมื่อเธอน้ำตาคลอจ้องมองเขา รอยส์ก็น้ำตารื้นด้วยเช่นกัน จะมีอะไรที่มีความสุขมากไปกว่านี้อีกเล่า ผมรักคุณนะแองเจิล ฉันก็รักคุณค่ะที่รัก ทั้งคู่จูบกันเพื่อให้คำสัญญา ใครจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ถ้าเธอไม่รู้ว่าสามีนอกใจ ไปกินตับกับเพื่อนรักของเธอเอง ถ้าเธอไม่เลือกที่จะทิ้งอดีต เธออาจไม่รู้ว่าอนาคตของเธอจะดีแบบนี้ และตอนนี้มันยิ่งกว่าดีซะอีก บอกด้วยหัวใจของเธอ คำว่ารักไม่เพียงพอ ต้องมีความเข้าใจ จบแล้วนะคะ เมียคนนี้สามีไม่ปรารถนานะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอบคุณน้องแซมมี่นะคะ ที่ให้พี่ตาใช้รูปลูกชายฝาแฝดนะ ไม่ใช่ลูกชาย <laughs> ลูกหญิงชายฝาแฝดนะ ขอบคุณนะ น่ารักไหมล่ะทุกคน แล้วก็ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากชมผู้สนับสนุน ฝาก support นะคะ ถ้าอยากเป็นสมาชิกในช่องก็ช่วยเหลือกันได้นะคะ เดือนละ 20 บาทเองนะคะ แล้วก็ยังมี Super Thanks เนาะ แต่ว่ามันต้องเข้าไปกดใน สมัครมันมีอยู่แล้วนะคะ ตรงหน้าจอเนาะ แต่ว่า Super Thanks อะถ้าเกิดคุณอยากสนับสนุนคุณก็เข้าไป กดในคลิปสั้นนะคะ ตรงช่องข้างคอมเมนต์นะ มันจะมีหัวใจอยู่นะ ก็ กดได้ อ๋อ ข้างหน้านี้ก็กดได้นะคะ มันเป็นปุ่มขอบคุณอะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ